สนาม มีเรื่องหนึ่งที่เล่ากันอย่างเงียบๆใต้แสงไฟฉาย ทีมสำรวจนกเงือกกลุ่มหนึ่ง เข้าไปตั้งแคมป์ในเขตลึกของป่า คืนแรกและคืนที่สองนั้นไม่มีอะไรผิดปกติ ทุกอย่างนั้นดำเนินไปตามภารกิจ แต่คืนที่สามหนึ่งในลูกทีมนั้นได้ยินเสียงเด็กร้องไห้จากแนวป่าที่ต้นไม้รกทึบ เสียงนั้นไม่ได้ดัง แต่มันมีความถี่ที่สม่ำเสมอ และฟังดูเหมือนจะอยู่ใกล้มาก ใกล้เกินกว่าจะเพิกเฉยได้ ไกลเกินกว่าจะคิดว่าเป็นเสียงสัตว์ หรือเสียงสะท้อนของธรรมชาติ เจ้าหน้าที่คนนั้นเดินตามเสียงเข้าไป โดยไม่พูดอะไรกับใครเลย ไม่หยิบวิทยุสื่อสาร ไม่ทิ้งร่องรอยอะไรเอาไว้ และนั่นคือครั้งสุดท้ายที่เขานั้นถูกพบเห็น การค้นหานั้นเริ่มขึ้นในเช้าวันต่อมา มีการระดมกำลังจากทั้งหน่วยลาด